ฮัลโหลคุณเจ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเจอายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบสามค่ะ
อ่ะเชิญค่ะ
โอเค
เจก็อายุสี่สิบสามแล้วก็คือเริ่มมีลูกมีหลานมีเด็กแล้วค่ะ แต่ว่าก็กลัวหลานไม่รัก คือเจเป็นคนที่ตั้งแต่โตมาจนมามีหลานไม่ค่อยเล่นกับเด็กอะค่ะ บางทีแบบเพื่อนๆเขาเลิกงานเนี่ยค่ะเขามีแฟนมารับเขามีเอาลูกมาด้วยอะไรเงี้ย คนอื่นเราเห็นเพื่อนๆคนอื่นอะเขาเข้าไปเล่นกับลูกลูกของเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ฮ่าฮะ
แต่เราอะเราก็ไม่เคยไปเล่นเราก็ไม่เอ้ยเราแปลกเปล่าวะแล้วเนี่ยเราก็อยากจะเล่นกับหลาน
ครับ
เราก็ไม่รู้จะเล่นยังไงค่ะไม่เห็นคุณเผือกคุณหอมอย่างเงี้ยมีลูก
ครับ
เราก็มีความสุขนะคะก็รักหลานไม่ได้เกลียดเด็กนะคะ
ครับ
อือหือ
แต่เราเล่นกับเด็กไม่เป็นนะคะ
งั้นคำถามนี้คือว่าเราจะเล่นกับหลานยังไงถูกไหมจะเล่นกับเด็กยังไงอะไรอย่าง
ค่ะ อยากให้
อ่า
นี้เหรอให้หลานรัก
หลานรัก
เอ๊ะแต่แต่ว่าคุณคุณเจมีลูกแล้วป่ะคะ
ด้วย
ไม่มีค่ะเจเป็นเป็นทอมบอยค่ะก็มีแฟนแฟนก็มีลูกมีหลานอะไรเงี้ยลูกลูกหลานตอนนี้เริ่มเยอะแล้วค่ะ
อ๋ออ๋อลูกหลานแฟนถูกไหมแฟนโอเค
ค่ะลูกลูกหลานตัวเองก็มีค่ะเราก็เห็นคนอื่นเขาเล่นค่ะบางคนอ่ะเขาเข้าไปเล่นปุ๊บเด็กก็จะขำสนุก
อ่า
บางทีเราก็พยายามเนี่ยนะมันมันมันไม่ได้เด็กไม่ขำกับเราค่ะ
<laughs> เด็กเด็กอายุประมาณกี่ขวบคะหนึ่ง
ค่ะหนึ่งขวบสองขวบสามขวบค่ะตอนเนี้ย
อ๋อ โอเค
อ่ะมาอ่ามามา
ถามใครก่อนคะ
คุณเผือกก่อนแล้วกันค่ะ
มันจริงๆในในหมู่คนใกล้ชิดเราก็ก็มีคนที่มีปัญหานี้คือคุณซันนี่สุวรรณเมธานนท์
หรอ
คุณลองไปถามโอปอดิซันนี่จะเขินเกรงเวลาอยู่กับเด็กเขาจะไม่เป็นตัวเองเขาจะไม่ได้แบบ
อืม
ปล่อยเป็นธรรมชาติได้เขาจะมีความเขินเด็กอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ไอ้เรื่องการเล่นกับเด็กเนี่ยไม่เกี่ยวด้วยนะว่ามีลูกหรือไม่มีลูกนะ
อืมอืม
อืม
บางคนเป็นพ่อคนเป็นแม่คนนะเล่นกับลูกตัวเองไม่เป็นก็มีเยอะแยะนะ
อืมอืม
ใช่
ทีเนี้ยถ้าถามว่าจะอยากเล่นยังไง
<laughs>
ต้องเล่นไหมฮะ
เขาอยากให้หลานรักก็ต้องเล่นดิ
คือคืออยากให้หลานรักวันตรุษจีนอั่งเปานั้นหนาเลย
เด็กไม่รู้เรื่อง
รับรองว่าถ้าถ้าถ้าเด็กโตพอจะรักอาเจที่สุดในรอบปี วันนี้ยังไงต้องแต่งแดงไปเจออาเจลูกหลานคนจีนไหมฮะ
ไม่ไม่ค่ะแต่ก็คนไทยนะคะ
อ่ะทริคหนึ่งถ้าอยากจะเล่นจริงๆนะแต่จริงๆผมผมรู้สึกว่าไม่ต้องเล่นก็ได้กับเด็กอ่ะก็ปล่อยให้เขาเติบโตกับพ่อแม่เขาไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเอ่อถ้าอยากเล่นจริงๆเลยเนี่ยให้ศึกษาว่าเด็กยุคนี้ชอบดูอะไร
อืม
มันจะมีตัวการ์ตูนที่เป็นไอคอนของยุคนั้นๆอย่างพวกเราเนี่ยถ้าบอกโดเรมอนมาก็คงตื่นเต้นกันวุ้ยวุ้ยวุ้ย
อืม
เดี๋ยวนี้มันจะมีพวกแบบ Peppa Pig มีพวกวีแบแบ บางทีอ่ะแค่ได้ยินชื่อนี้เด็กหันควับเลยนะเหมือนเราไปสะกิดไอ้ที่อยู่ในใจเขาเป็นเป็นแบบอุ้ยตัวโปรดในใจเขาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกวีแบแบ Peppa Pig อะไรเงี้ยช่วงเนี้ยมีดูกันอยู่เท่านี้ประมาณเนี้ย
อืมอืม
แต่ต้องเช็คก่อนนะว่าพ่อแม่เขาให้ดูมือถือโทรศัพท์หรือเปล่า
เบ เออ Baby Shark อะไรเงี้ยลองไปพูดพูดถึงเฉยๆพูดถึงในสิ่งที่เขาเขากำลังชอบอยู่
อืมอืมอืม
อืม
เด็กเมื่อได้ยิน keyword ที่เขา ฝังใจอยู่ เขาจะหันแควบเลย อย่างผมเคยไปทำงานกับน้อง Little Monster จินเรนนี่ เราก็เอ๊ะจะเข้ายังไงดีวะกับคู่นี้จะเข้าไงดีอะไรเงี้ย ชอบดูการ์ตูนอะไรดู Peppa Pig ก็เปล่าวะจากที่แบบเขินเราอยู่อะไรเงี้ย ได้ยินคำว่า Peppa Pig คือแบบ
อืม
หันมาแล้วก็ดูชอบดู Peppa Pig
อือหือ
มันคือคำแรกที่ทำให้เราสลาย
อืม
สลายทุกอย่างแล้วเขาก็เริ่มแบบ เหมือนเขามีความชอบร่วมกันกับเราแล้ว
อืม
พี่คนนี้ก็ดู Peppa Pig ก็เลยคุยกันสนุกหลังจากนั้น มันต้องหาสิ่งที่เขาชอบอะครับ ถ้าอย่างเข้าหาลูกค้าก็ตะโกน เอ บี ซี มาตั้งแต่นู่นอะท้ายห้องอะยังไงลูกค้าก็มอง
อืม
คือเป็นคนชอบ เอ บี ซี มันแล้วแต่เด็ก โอเค
อ่ะเหลืออีกสองคนค่ะคุณเจใครต่อ
ค่ะขอบคุณต้นหอมก่อนค่ะ
ก็คือเด็กทุกคนชอบของเล่นค่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่าพ่อแม่เขาไม่ได้ให้ดูเอ่อโทรศัพท์หรือว่าทีวีเนี่ยนะคะ
อืม
อืม
ก็คือของเล่นแล้วก็ขนมแล้วก็พี่เจค่ะต้องใช้เสียงสองค่ะเวลาเล่นกับเด็ก
อืม
แต่ก่อนหอมก็เข้าหาเด็กไม่เป็นค่ะ เราก็จะใช้วิธีการมองคนอื่นว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงติดคนนั้นเพราะอะไร มันจะมีความรู้สึกอ่อนโยน เวลาจะเข้าทุกครั้งหอมก็จะทดสอบ ถ้าฉันพูดเสียงนี้
อืม
กับพูดเสียงสองกับปกป้อง ปกป้องจะเข้าหาเสียงสองค่ะ แล้วก็ของเล่นเด็กคืออ่างเปาอ่ะให้เงินอ่ะเด็กไม่รู้เรื่องค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าบอกว่าขวบสองขวบเป็นของเล่นเช่นตุ๊กตาม้าตุ๊กตาสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็อาจจะเป็นตุ๊กตาปลา Baby Shark มาแล้ว คือมีของให้เขาเด็กจะชอบของที่มีสีสันค่ะ แล้วเราอาจจะเข้า ไอ จี อย่างโอปอเวลาที่เขาเล่นกับลูกเขาจะมีเสียงที่แบบลูกคะอะไรอย่างเงี้ยเสียงน่ารักน่ารักแบบเนี้ยค่ะ เราก็เอาเขามาเป็นแบบไอดอลหรือต้นแบบเลยทำแบบเขาก็ได้ค่ะ เออหอมว่าของเล่นน่าจะดีที่สุด แล้วก็การเล่นของเล่นก็คือเราให้เขาแล้วเราก็นั่งเล่นกับเขาเลยมาวิ่งยังไงมาวิ่งวิ่งนี่นะวิ่งกับกระต่ายนะมาวิ่งก่อนใครนำกระต่ายเล่นไปเถอะเขาไม่รู้เรื่องแต่เขาจะชอบเสียงที่สนุกของเรา แล้วก็จะชอบสีสันของของเล่น แล้วการเห็นการขยับเขยื้อนได้เขาจะรู้สึกว่าอยากเข้ามาหาเรา ก็ค่อยๆเริ่มจากตรงนี้ค่ะ หาหาสิ่งที่คิดว่าหลานจะชอบ อันนี้ง่ายๆ ลองดูนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะมาที่ฝั่งลูกกอล์ฟบ้างลูก
อ่ะพี่ลูกกอล์ฟค่ะ
พี่ลูกกอล์ฟค่ะ
กอล์ฟไม่ได้มีลูกแต่ว่าลูกกอล์ฟมีแบบว่าเพื่อนที่มีลูกค่อนข้างเยอะแล้วก็ลูกกอล์ฟอ่ะขอออกตัวคุณเจลูกกอล์ฟเป็นคนไม่เคยมีปัญหากับเด็กเลยเด็กชอบอยู่กับดิฉันขอบอกคุณเจอย่างนี้ก่อนว่าเรารู้สึกว่าขนมหรือของเล่นน่ะมันเป็นประตูบานแรกเท่านั้นสำหรับเรานะเพราะว่าสมมติว่าเอาขนมไปให้เด็กแล้วก็พ่อแม่เขาบอกอ่ะขอบคุณนะเขาสิคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เห็นว่าอ่ะคนนี้เขาแบบมีน้ำใจอะไรอย่างงี้นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราเคยซื้อของเล่นแบบจากอังกฤษอย่างเงี้ยไปให้อลินาลานอย่างเงี้ยเป็นแบบกล้องแบบสวยๆหรืออย่างงี้เลยเขาก็เล่นแป๊บเดียวอะเรารู้สึกว่า
อืมใช่
มันเป็นการเปิดประตูที่เขาแบบอ่ะโอเคคนนี้เอาของมาให้ขอบคุณค่ะแล้วเขาก็ไปแล้วแต่การที่เมื่อเราเปิดประตูแล้วอะการจะมี
ค่ะ
connection ระหว่างเด็กอะเราว่าคุณเจต้องถามตัวเองเลยว่าแล้วคุณเจมี energy นั้นไหมเพราะสำหรับลูกกอล์ฟอะคุณเจลูกกอล์ฟรู้สึกว่าเด็กเขาสัมผัสได้ว่าผู้ใหญ่คนไหนมี energy ที่อบอุ่นแล้วอยู่ด้วยแล้วพร้อมเล่นกับเขาอ่ะคุณเจนึกออกไหม
ใจต้องรู้สึกอยากเล่นจริงๆ
เพราะ ถูกต้องคุณเจไม่ควรอยากเล่นกับเด็กเพียงเพราะว่าเพื่อนเล่นได้แต่ใจเจมันไม่ใช่อ่ะ เพราะเรารู้สึกว่าอ่ะสำหรับเรานะ เราว่าเด็กอะเขา sense ไวมากเลย
ใช
คุณเจ
่
สุนัขเราเขายังรู้เลยว่าวันนี้เราอยากเล่นด้วยอะเด็กสำหรับเราคือ sense ไวมากว่าผู้ใหญ่คนนี้อยากเล่นกับเราจริงๆ ด้วยแววตาด้วยน้ำเสียงและด้วยความจริงใจนะลูกกอล์ฟรู้สึก และที่ท้าทายคืออะไรลูกกอล์ฟรู้สึกงี้ ลูกกอล์ฟว่าเด็กแต่ละคนมี character ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
เช่น เราจะมานั่งบอกว่าให้ใช้เสียงสองกับเด็กทุกคนสำหรับลูกกอล์ฟว่าไม่ไม่ไม่ใช่สำหรับลูกกอล์ฟนะ
ใช่ครับ
จะให้เล่นของเล่นกับทุกคนนะก็ไม่ใช่ เราไปบ้านพี่โอปออย่างเงี้ย โหอลินมีจินตนาการกับอลันมาก บางครั้งต้องใจจินตนาการมากว่าแบบเขาจะเข้าไปหลบในถุง
อือฮึ
เราก็ต้องสนุกทุกครั้งที่เขาจะหลบในถุง
อืม
get มากหรือบางครั้งเขาไม่อยากหลบในถุงละ
ใช่
เราเอา iPad ออกมา เราเราเราลองหลาย ๆ อย่างนะ เราเคยลองเอา iPad ออกมา แล้วลองหยิบปากกามา เขาเข้ามาทั้งสองคนเลย วันนั้นเขาก็วาดรูปกับเรา แล้วก็ให้เขาวาด แล้วก็เดากันว่าเฮ้ยมันคืออะไรนู่นนี่ ที่สำคัญน่ะ เราต้องอยู่ตรงนั้นจริง ๆ เวลาเราอยากเล่นกับเด็กอะหลานเราคนหนึ่งชื่อเอมิลี่ที่อังกฤษ เราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เราอุ้มขึ้นบ่านู่นนี่จนวันนี้เขาโตนะ
อืม
ทุกครั้งที่เราไปนะโอ้โหเราจำได้เลยว่า ทุกครั้งที่เขาจะเล่นอะไรอะเรามันต้อง be there เข้าใจคำว่า be there ปะสมมุติว่าวันนี้เป็นอายุของเขาของการแบบเขาเป็นเจ้าหญิง ทั้งวันนางเป็นเจ้าหญิงอยู่ได้
อืม
เราก็ต้องไม่หงุดหงิดเจ้าหญิงนางเลยเว้ยนึกออกปะหรือบางวันเราไปบ้านนางอย่างเงี้ย คุณเจ นางจะ perform นางแบบโอเค
อืม
วันนี้จะมาเล่นให้ดู เราก็ต้องเย้หม้อตบมือไปเรื่อยๆ แต่นั่นคือเราผู้ซึ่งอยากเล่นกับเขาจริงๆ ลูกกอล์ฟจึงอยากเว้นเอาไว้ว่า แล้วคุณเจอยากเล่นกับเขาจริงๆ หรือเปล่า เพราะถ้าไม่ได้อยากเล่นจริงๆ รอให้เขาโตกว่านี้อีกสักพักก็ได้ เพราะว่าตอนเราเป็นเด็กอะเราก็ไม่ได้จำได้ทุกคนสำหรับลูกกอล์ฟนะ ว่าผู้ใหญ่คนไหนมาเล่นกับเรายังไงบ้าง
จำไม่ได้หรอกอืม
เออ
ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเราต้องเล่นไหม
เออใช่
คือคือคือ
เราอาจจะมาสนิทกับหลานในวันที่หลานพูดจารู้เรื่องแล้วก็ได้
อืม
มันอาจจะเป็น่ทางของคุณเจมากกว่าก็ได้ไง
ใช
คือเล่นอะไรกับเด็กก็ได้ให้เขารู้สึกสนุกมากที่สุด อยู่กับเราแล้วสนุก
อืม
แล้วเขาก็จะอยากเล่นกับเราค่ะ
อืม
เนาะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ